กฎของปีหนึ่งข้อที่ 5 จงเข้าใจในหน้าที่ของพี่ว้ากเคยมีคนสอนความสามัคคีให้พวกคุณไหมครับ เคย มันแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นคำตอบแบบนี้ เรียนจนเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้ว ใครบ้างจะไม่รู้จักคำง่ายๆแบบนี้ แต่ในสายตาของเฮดวากที่กำลังคุมน้องอยู่กลางสนามตอน 4 โมงเย็น คงเห็นบรรดาเด็กปีหนึ่งมีความสามารถเท่ากับเด็กอนุบาลหนึ่งด้วยผลงานวีรกรรมที่เคยทำไว้ มาประชุมไม่เคยครบ เข้าแถวช้า ขนาดโดนลงโทษก็ยังไม่พร้อมกัน พวกคุณไม่รู้จักความสามัคคีกันเลยเหรอครับ หรือว่าสมองไม่เคยคิดจะใส่ใจจะจำ คำตะโกนดังใส่เด็กปีหนึ่ง ซึ่งวันนี้สวมเสื้อเชียร์คณะวิศวะ พร้อมกางเกงวอร์มพร้อมลุย เหมือนเล็งเห็นในชะตากรรมของตัวเองมาล่วงหน้า ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์เลวร้ายอย่างไรบ้าง และก็ไม่ผิดไปจากที่คิด เมื่อเฮดวากเตรียมบทลงโทษรออยู่แล้ว ไม่เป็นไร ถ้าพวกคุณลืม ผมจะสอนใหม่ให้เอง และวิธีการสอนของผม บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครสำออย คิดว่าตัวเองทนรับไม่ไหว ก็ให้ออกไปซะ เป็นธรรมดาของการรับน้องที่จะมีโซนแยกพวกคนป่วย หรือร่างกายอ่อนแอออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้น้องๆบาดเจ็บ และการฝึกลงโทษของพี่ว้ากดุโหดไม่ต่างจากการฝึกรอดอเข้าค่ายทหาร ดังนั้นจึงมีน้องปีหนึ่งหลายคนอยากจะขอถอนตัวออก เพื่อหลีกเลี่ยงบทลงโทษพวกนี้ ถ้าไม่ติดอยู่ที่คำพูดประโยคต่อไปของเฮดวากแต่ถ้าคุณออกไป อย่าลืมว่าเพื่อนของคุณที่อยู่ที่นี่จะได้เรียนความสามัคคีเผื่อพวกคุณด้วย ดักทางไว้แบบนี้ แล้วใครมันจะกล้าออก เพราะถ้าหนีไปพักก็เท่ากับว่าเพื่อนๆต้องรับเคราะห์แทนตัวเองด้วย เลยไม่มีใครคิดโชว์ความเห็นแก่ตัวกันตรงๆ ปล่อยให้อาทิตย์กวาดตามอง แถวที่ยังคงเป็นระเบียบ ไร้วี่แววคนยกมือขอออก จนต้องเอ่ยปากชมอย่างพอใจ ดี ผมขอชมในสปิริตของพวกคุณทุกคน เริ่มมีความสามัคคีกันบ้างแล้ว แต่แค่นี้ก็ยังไม่พอ พวกคุณหันหลังกลับไป เห็นเพื่อนของผมที่อยู่ตรงสนามอีกฝั่งไหม พวกคุณต้องวิ่งไปจัดแถวใหม่ที่โน่น ให้พร้อมกันภายใน 3 นาที ถ้าช้าผมจะลงโทษตามจำนวนเวลาเป็นวินาทีที่เกินมา เข้าใจไหม เข้าใจครับ เข้าใจค่ะ เฟชชี่รับคำพร้อมเพรียง หนักแน่น ตรงข้ามกับสีหน้าที่เริ่มซีดลง เพราะสนามที่ยืนอยู่มันก็ใหญ่ไม่ใช่เล่นๆ ไซส์เท่ากับสนามฟุตบอล แล้วพี่ว้ากที่ยืนรออีกฝั่งก็อยู่โคตรไกล ชนิดคนรับประตูโก แล้วกำหนดเวลาให้แค่ 3 นาที มันจะไปวิ่งกันทันได้ยังไง ใจอยากจะร้องประท้วง แต่ไม่มีความปราณีใดๆจากเฮดวากอยู่แล้ว เพราะเจ้าตัวกลับรีบตะโกนเร่ง เอาเข้าใจแล้วก็ไปสิ ยืนบื้อทำไมกัน ผมเริ่มจับเวลาแล้วนะ ไป สิ้นเสียงสั่ง ก็เหมือนมหกรรมผึ้งแตกรัง ทุกคนต่างวิ่งกระจายกันตรงดิ่งไปยังสนามอีกฝั่ง เพื่อให้ทันเวลา 3 นาที ทว่าสนามห่างกันเป็นโยชน์ย่อมไม่มีทางทันอยู่แล้ว สุดท้ายก็ต้องโดนลุกนั่งกันเป็นร้อย สลับกับวิ่งไปจัดแถวใหม่อีกที วนอยู่อย่างนั้นจนกว่าแถวจะเป็นระเบียบ โดยมีอาทิตย์ทำหน้าที่เดินสำรวจแถวไปเรื่อยๆ วิ่งหลายเที่ยวมันก็ต้องมีล้า น้องบางคนเริ่มหน้าซีด เหงื่อไหลเป็นน้ำ หอบหายใจกันแหกๆ แต่พอถูกสายตาดุๆของอาทิตย์มองก็ต้องเก็บอาการยืนนิ่งตามระเบียบ พักตัวตรง ยกเว้นน้องผู้หญิงแถวหลัง ที่ขนาดโดนเขาจ้องก็ยังยืนก้มหน้าหอบเหนื่อยอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมน้องคนนี้หอบแปลกๆ มันถี่ผิดปกติ หรือว่า ยังไม่ทันได้คิดอะไร น้องคนที่หอบก็ทรุดตัวล้มลงทั้งยืน โชคดีที่เขายืนมองอยู่แล้ว เลยรีบพุ่งเข้าไปรับตัวประคองไว้ได้ทัน ไม่ให้หัวน้องฟาดลงกับพื้น แต่โชคร้ายที่เรื่องมาเกิดตอนเข้าแถวอยู่อีกฟากของสนามทำให้หน่วยพยาบาลไม่เห็นเหตุการณ์ จนเขาต้องตะโกนเรียกข้ามฝั่งดังลั่น พยาบาล พยาบาลอยู่ไหนครับ มาดูน้องด้วย เสียงของอาทิตย์ทำให้น้องทุกคนเริ่มหันไปมองอย่างตกใจ หากก็ถูกพี่ว้าคนอื่นร้องสั่งห้าม ไม่ต้องหันไปมอง ใครให้พวกคุณหันไปครับ หันกลับมาตรงหน้าเดี๋ยวนี้ คำสั่งดังอย่างเฉียบขาด เพื่อเป็นการระงับความวุ่นวายตกใจของน้องๆทุกคน จึงต้องหันกลับไปมองด้านหน้าทั้งๆที่ใจ อยากจะรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กระนั้นสำหรับก้องภพซึ่งยืนอยู่ท้ายแถว เพราะถูกแยกเดี่ยวไว้เป็นกรณีพิเศษ จากการลงโทษที่เขาไม่มีป้ายชื่อ เขากลับมองเห็นการกระทำทุกอย่างชัดเจนผ่านสายตา เมื่อพี่พยาบาล3คนมาถึงจุดเกิดเหตุเพื่อเช็คดูอาการ แต่กลับถูกคนประคอง ชิงบอกด้วยน้ำเสียงรวดเร็ว น้องเป็น hyper อย่าจับน้องนอน หาถุงมาครอบปากกับจมูกให้น้องหายใจ ถ้าไม่ไหวพาส่งห้องพยาบาลเลย เป็นคำวิเคราะห์ชัดเจน โดยไม่ต้องอธิบายมากความ เพื่อประหยัดเวลาในการช่วยเหลือน้องให้เร็วที่สุด ก้องภพมองเห็นพี่พยาบาลพยักหน้าเข้าใจ ก่อนจัดการอุ้มคนป่วย พาออกไปนอกสนาม เหลือแค่เฮดวาร์กซึ่งมองตาม จนกระทั่งแน่ใจว่าเรียบร้อยแล้ว จึงค่อยหันกลับมา เดินตรงไปยังด้านหน้าสุดของแถว ก่อนออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงจริงจังอีกครั้ง ผมบอกพวกคุณแล้วนะครับ ใครรู้ตัวว่าไม่ไหว ก็ออกไปซะตั้งแต่ตอนนี้ ผมรับผิดชอบชีวิตพวกคุณไม่ได้ คราวนี้ถ้าเกิดมีใครเป็นอะไรขึ้นมากลางสนามอีก ผมจะปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนั้น และเพื่อนคนอื่นที่เหลือก็ต้องโดนลงโทษแทนคุณด้วย ประโยคขู่โดยใช้เพื่อนเป็นบทลงโทษเหมือนกับครั้งแรก เพียงแต่คราวนี้ต่างออกไป เพราะพวกเด็กปีหนึ่งต่างวิ่งกันมาเกือบชั่วโมงแล้ว ต้องย่อมมีคนรู้สึกว่าฝืนต่อไปก็คงไม่ไหว ดังนั้นถึงจะอยากอยู่ต่อ แต่เพื่อความปลอดภัยในชีวิต จึงมีคนยกมือขอออกไปเกือบ20กว่าคน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง และพอพี่วากอนุญาตเสร็จ พวกที่เหลือก็ค่อยเริ่มวิ่งกันต่อ จนกระทั่งอาทิตย์ตกดิน ฟ้าเริ่มมืด บรรดาเฟชชี่จึงได้ยินคำสั่งที่รอคอยมานาน เอาละ วันนี้พอแค่นี้ ผมคิดว่าพวกคุณคงรู้จักความสามัคคีกันมากขึ้นแล้ว คราวหน้าก็อย่าลืมอีก เพราะถ้าพวกคุณลืม ผมก็จะเริ่มสอนให้ใหม่ตั้งแต่ต้นทั้งหมด เลิกแถวได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ จบคำขอบคุณตามธรรมเนียม พวกน้องปีหนึ่งต่างเดินสโลสเลรีบแยกย้ายด้วยสภาพไม่ผิดอะไรจากหุ่นยนต์แบตหมด โดยเฉพาะก้องภพที่โดนหนักกว่าใคร เพราะมีคำสั่งคล้องคอว่าจะต้องโดนทำโทษมากกว่าเพื่อนเป็น2เท่า เนื่องจากทำผิดระเบียบรุ่น ดังนั้นเขาจึงต้องลุกนั่งมากกว่าคนอื่น เสร็จแล้วก็ต้องวิ่งไปต่อแถวเพื่อให้ทัน ทำให้สภาพของเขาตอนนี้เหมือนคนเพิ่งตกน้ำ มีเหงื่อท่วมเปียกชุ่มเสื้อเต็มแผ่นหลัง ท้องก็ร้องโครกคราก หิวข้าวหมดพลังจากมื้อเที่ยง ใจอยากจะอาบน้ำหาอะไรใส่ปากให้เร็วที่สุด แต่ก็ยังไม่ทันออกจากสนาม เขากลับเห็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งเดินกระโผลกกระเพกอยู่ไม่ไกล เลยเปลี่ยนทิศก้าวไปหาอีกฝ่าย พลางถามอย่างเป็นห่วง เอ็ม เป็นไรวะ เจ็บขาเหรอ เออดี สงสัยข้อเท้าเคล็ดว่ะ เพื่อนที่เรียนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมบอกด้วยสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีดูจากท่าทางคงเจ็บอยู่ไม่น้อยเพราะเดี๋ยวก็โดนสั่งให้วิ่งบ้างเดี๋ยวก็สั่งให้ลุกนั่งบ้าง ผิดท่าขึ้นมานิดเดียวเลยแสดงอาการอย่างที่เห็น ไปให้พี่พยาบาลเขาดูหน่อยไหมเดี๋ยวเป็นหนักกว่าเดิมจะแย่ก้องภพเสนอทางเลือกซึ่งอีกฝ่ายก็คงเห็นด้วยเลยพยักหน้ารับเขาจึงช่วยประคองเพื่อนออกไปหาพี่พยาบาลที่รวมกลุ่มกันอยู่ข้างสนามจริงๆแล้วตัวเขาเองก็ปวดขานิดๆเหมือนกันไปขอยาทาจากพี่สักหน่อยอาจจะช่วยให้ดีขึ้นได้บ้างโต๊ะข้างสนามเต็มไปด้วยบรรดาพี่ๆหน่วยพยาบาลกับหน่วยสันทนาการ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพี่ปี2และก็ยังคงมีพี่ปี3หลงเหลืออยู่บ้างเพื่อเป็นหัวหน้าประสานงานให้น้องๆเช่นเดียวกับพี่ผู้หญิงหน้าหวานคนหนึ่งที่พวกเขาไปขอความช่วยเหลือโดยเอ็มเป็นฝ่ายเปิดปากพูดพี่ครับผมเจ็บขาครับ อ้าวน้องเจ็บขาเหรอคะนั่งเลยค่ะเดี๋ยวพี่ดูให้ พี่ผู้หญิงที่ห้อยป้ายชื่อว่าพี่ฟางเดินเข้ามาตรวจดูอาการให้ถอดรองเท้าผ้าใบออกแล้วขยับบีบตรงข้อเท้าเพื่อทดสอบอาการบาดเจ็บก่อนจะวินิจฉัย ไม่ถึงกับแพลงนะทาเคาน์เตอร์เพนสัก 2-3 วันก็คงหายแต่ตอนนี้ยาพี่หมดอะให้เพื่อนพี่ไปซื้ออยู่น้องรอหน่อยได้ไหมคะคำตอบที่ไม่คาดคิดทำให้เอ็มหันมามองเพื่อนที่ยืนอยู่ห่างๆเหมือนถามความเห็นให้ก้องภพตัดสินใจเพราะถ้าจะรอก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนไอ้เขาก็ชักจะเริ่มหิวอยู่แล้วด้วยดูจากอาการแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากแบบนี้เขาก็คงไม่จำเป็นต้องรอยาแค่ตัวเดียวก้องภพเลยพูดขึ้นว่างั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปซื้อให้เพื่อนเองทีหลังก็ได้ขอบคุณนะครับหลังจากก้องภพพูดขึ้นหากคนฟังกลับเพิ่งคล้ายสังเกตเห็นหน้าชัดๆว่าคนที่ยืนอยู่ด้วยเป็นใครเจ้าตัวเลยรีบอุทานอย่างตกใจอ้าวนี่น้องก้องภพนี่พอดีเลยเพื่อนพี่อยากจะคุยด้วยเรื่องประกวดดาวเดือนคณะพี่ว่าจะให้น้องเป็นตัวแทนภาคเรานะ น้องรอเพื่อนพี่ได้ไหมคะมีธุระจะไปไหนต่อหรือเปล่าก้องภพกระพริบตาปริบๆอย่างงงๆจากแค่ขอยาทำไมเปลี่ยนมาคุยเรื่องเดือนคณะได้วะความจริงเขาไม่ได้ลำบากที่จะเข้าร่วมอะไรหรอกหากเป็นกิจกรรมของคณะแต่ไอ้ที่ลำบากจริงๆคือเสียงกระเพาะที่กำลังร้องดังรบกวนจนต้องบอกออกไปเลี่ยงๆคือเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวนะครับอ๋องั้นไม่ต้องไปหรอกจ้ากินข้าวกล่องกับพวกพี่ก็ได้รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่โทรเรียกเพื่อนพี่ก่อนคู่สนทนาพูดอนุญาตเร็วเป็นจรวดพยักพเยิดไปที่กล่องข้าวใส่โฟมเรียงกันเป็นตั้งบนโต๊ะพร้อมรีบหยิบโทรศัพท์กดโทรออกคุยกับเพื่อนทันทีทิ้งให้เขากับเอ็มมองกันอย่างงงๆจวบจนพี่โทรศัพท์เสร็จแล้วหันกลับมามองแต่ยังเห็นน้องยืนกันนิ่งจึงเป็นฝ่ายขมวดคิ้วงงแทนอ้าวทำไมไม่หยิบไปล่ะจ๊ะ ให้พวกผมกินด้วยจะดีเหรอครับ ก้องภพถามด้วยความเกรงใจ เพราะเขารู้ว่าข้าวพวกนี้สั่งมาให้พวกพี่ๆทาน เพื่อจะได้มีแรงทำงานรอบดึกกันต่อ ถึงแม้จะปล่อยน้องให้กลับบ้านไปแล้ว แต่พวกพี่ก็ยังต้องอยู่เคลียร์ข้าวของ เตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ หากคนอนุญาตกลับเอ่ยด้วยน้ำเสียงใสไม่ถือสา โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก พี่สั่งมาเยอะ เผื่อไว้ให้กลุ่มของพี่วากด้วย พวกนั้นชอบกินเบิ้ลตลอดแหละ กล่องเดียวไม่เคยพอสักทีคำอธิบายที่มาพร้อมชื่อของใครบางคนทำเอาคนฟังสะดุ้ง ลดความอยากอาหารไปได้เกือบครึ่งด้วยเหตุผลเดียว ถ้าเป็นของพี่วากพวกผมยิ่งไม่กล้าเข้าไปใหญ่เลยครับ สีหน้าสยดสยองของเอ็มคงแสดงเห็นชัดเจน จนพี่ฟางถึงกับหัวเราะ <laughs> กลัวอะไรแล้วน้อง พี่ว้าเขาไม่ได้ดุขนาดนั้นหรอก เขาก็ทำไปตามหน้าที่ ไอ้ที่น้องโดนทำโทษกันน่ะ พวกพี่ว้าเขาทำมาหมดแล้ว ถึงจะมาสั่งพวกน้องได้ ไม่ใช่ลงโทษเอาตามความสะใจ เขาต้องฝึกกันเป็นเดือนๆ กว่าจะได้แบบเนี้ย เพราะต้องคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ เวลามีสถานการณ์ฉุกเฉิน จะได้รับมือได้ เพื่อไม่ให้น้องเป็นอันตราย ก้องภพนิ่งฟังเรื่องราวมากมายที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน และมันอาจเป็นจริงตามนั้น วันนี้เขาเห็นพี่อาทิตย์ออกคำสั่งกับพวกพี่พยาบาลอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีความลังเลอะไรเลย เป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างใจเย็นและเฉียบขาด แบบที่เขาไม่คิดว่าบุคลิกของคนนี้จะทำได้ เพราะทุกครั้งสิ่งที่เฮดวาร์กแสดงต่อหน้าพวกเขา คือความโหด ดิบ เถื่อน ต่อให้น้องทำถูกก็ยังบอกว่าผิดได้ และสั่งลงโทษโดยไม่เคยนึกถึงใจใคร เลยไม่แปลกใจที่บรรดาเพื่อนๆของเขาจะพากันกลัว จนถึงขั้นเกลียดไม่ชอบขี้หน้าเลยด้วยซ้ำ และมีการเก็บไปนินทาลับหลังกันอย่างสนุกปาก เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร พวกพี่ๆปีสูงๆก็รู้กันดีว่าต้องมี feedback กลับมาในรูปแบบนี้ กระนั้นพี่ฟางก็ยังเอ่ยเตือนอย่างคนมีประสบการณ์มากกว่า จริงๆแล้วพี่ไม่อยากให้น้องโกรธหรือเกลียดพี่ว้ากเลยนะ เพราะมันเป็นแค่หน้าที่ที่พวกเขาต้องรับผิดชอบ และที่สำคัญ พวกน้องรู้ไหมว่าคนที่เป็นห่วงพวกน้องมากที่สุดก็คือพี่ว้ากนั่นแหละจ้า ถ้อยคำสะกิดใจตกกระทบกลางความรู้สึก ส่งผลให้ก้องภพยืนนิ่ง คิดทบทวนตัวเองด้วยความลังเล จริงหรอที่พี่ว้ากห่วงเขา ยิ่งกับเฮดวากอย่างพี่อาทิตย์กลับดูจะเกลียดเขามากเป็นพิเศษด้วยซ้ำ เพราะดันไปปากดีปีนเกลียวใส่ตั้งแต่วันแรก เขายอมรับว่าตัวเองผิดที่พูดเหมือนเป็นการหยามศักดิ์ศรีต่อหน้าพี่ว้ากในเมื่อครั้งนั้น แต่ก็เพราะอยากช่วยเพื่อนเลยทำไปโดยไม่คิดว่าผลจะออกมาเป็นยังไง สุดท้ายกลายเป็นว่าเขาไปทำให้เฮดวากโกรธกว่าเดิม ทำให้ต้องถูกลงโทษหนัก จนบางครั้งก็นึกท้อ แต่พี่ว้ากก็ยังไม่เคยแสดงความเห็นใจกับเขาเลยสักนิด แล้วแบบเนี้ยเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าพี่ว้ากห่วงเขาจริงๆ เพราะสิ่งที่แสดงออกมา มันคล้ายใช้อารมณ์สะใจตัดสินเป็นที่ตั้งทั้งนั้น ความสับสนที่ก่อตัวขึ้นยังไม่ทันหาข้อสรุปดี กลับมีเสียงพี่ฟางดังขัดพร้อมกับยื่นกล่องข้าวให้พวกเขา อ่ะ เอาไป นั่งกินตรงนี้เลย มีส้มด้วยนะ เดี๋ยวพี่เอามาให้ แบ่งๆกันไปเหมามาหลายโลเลย พวกพี่กินกันไม่หมดหรอก ก้องภพกับเอ็มรับข้าวที่ถูกยัดเยียดมาไว้ในมือ แล้วตามด้วยส้มอีกคนละ2ลูก ถึงตรงนี้ปฏิเสธอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ พวกเขาจึงต้องนั่งลงกินข้าวผัดกระเพราไข่ดาวง่ายๆ ถึงกล่องเดียวจะไม่อยู่ท้อง แต่พอทานหมดก็ช่วยให้หายหิวลงไปได้บ้าง กินกันเสร็จกำลังจะแกะส้ม เตรียมตามล้างปาก หากยังไม่ทันเริ่มทำ เสียงจากด้านหลังกลับดังขึ้นมาแทรก เป็นเสียงคุ้นหู แต่ฟังแล้วมันดูอ่อนลงกว่าปกติ เมื่อครั้งที่ได้ยินจากปากของคนคนนี้ ฟาง น้องที่ไปห้องพยาบาลน่ะ กลับไปแล้วเหรอ เมื่อกี้เราแวะไปหาไม่เห็นเจอเลย แล้วเคาน์เตอร์เพนที่ฝากซื้ออ่ะ มันมีแบบร้อนกับแบบเย็น ไม่รู้ว่าใช้อันไหนเลยซื้อมาทั้งสองแบบ เสียงทักหยุดชะงักทันที เมื่อคนพูดมองเห็นว่าเพื่อนของเขาไม่ได้นั่งอยู่คนเดียว แต่ดันมีแขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยถึงสองคน และหนึ่งในสองเป็นคนที่ไม่อยากเผชิญหน้าเป็นที่สุด พวกคุณมาทำอะไรที่นี่ อาทิตย์ตะโกนถามปรับน้ำเสียงและท่าทางให้ขึงขังดุดัน สวมบทเฮดวากเป็นคนละคน จนคนถูกดุแทบกระเด้งตัวขึ้นมา ลุกยืนตัวตรง แต่โชคดีที่พี่ฟางรีบพูดอธิบายแก้ไขความเข้าใจผิด อ๋อ เราให้น้องก้องภพเข้ามาคุยเรื่องเดือนคณะน่ะ ว่าจะส่งน้องเป็นตัวแทน แม้จะรับฟังเหตุผลไปแล้ว ทว่าท่าทีของอาทิตย์กลับไม่ได้เปลี่ยนแปลง ซ้ำยังส่งสายตาดูถูกไปยังตัวแทนของเดือนคณะ พร้อมกับเอ่ยคำปรามาสจะส่งมันไปทำไม ส่งไปคณะเราก็คงแพ้ หน้าตาก็ไม่ได้เรื่อง ความประพฤติก็ไม่ผ่าน อับอายขายขี้หน้าคณะอื่นเปล่าๆ น้ำเสียงเยาะเย้ยถากถางแบบไม่ปิดบัง ทำเอาก้องภพหน้าชา กระนั้นก็อ้าปากเถียงอะไรไม่ได้ ด้วยยังคงไม่ลืมว่าอีกฝ่ายมีศักดิ์เป็นรุ่นพี่ และยังมีตำแหน่งเป็นพี่วากที่สามารถสั่งลงโทษเขาได้ตามใจชอบ ความเงียบที่สู้ไม่ได้นี้ คงทำให้อาทิตย์สะใจอยู่ไม่น้อย เจ้าตัวจึงไม่คิดจะใยดีอะไรกับพวกส่วนเกินอีก หันไปหาเพื่อนตัวเอง พร้อมกับยื่นถุงส่งไปให้ อ่ะ ยาที่ฝากซื้อ ขอบใจนะ น้องเขากำลังรอใช้พอดีเลย ฟางรับถุงยามาพร้อมคำขอบคุณ แต่ไอ้ประโยคด้านท้ายกลับทำให้อาทิตย์ถึงกับนิ่งอึ้ง ยิ่งเมื่อเห็นว่ายาที่ตนอุตส่าห์ไปซื้อมา กลับถูกส่งไปให้คนที่เขาเพิ่งด่าไปเมื่อกี้หมาดๆจนต้องเผลอเบิกตากว้าง ก้องภพจะเอาด้วยไหม ปวดขาเหมือนกันไม่ใช่หรอจ๊ะ เอาครับ ขอบคุณครับ ก้องภพรีบรับน้ำใจแบบไม่ปฏิเสธ สบตา แล้วแอบนึกขำในใจที่เห็นอีกฝ่ายตีสีหน้าแปลกๆแบบคนอ้ำอึ้ง คงอึดอัดอยากจะด่าอะไรออกมาสักคำ เพราะคงเจ็บใจไม่น้อยที่ถูกเอาคืนด้วยวิธีตลบหลังแบบนี้ หากยังไม่ทันที่ใครจะพูดอะไร กลับมีเสียงหวานแหลมปรี๊ดของใครบางคนดังขัดจังหวะ ไหนยะเยฟาง ตัวแทนภาคหล่อนน่ะ เอามาให้ฉันยนโฉมหน่อยสิ เป็นเพื่อนของพี่ฟางที่เดินเข้ามาทัก แต่ที่ทำเอาเงียบไปทั้งหมด คือไม่คิดว่าเพื่อนพี่ฟางจะเป็นชายใจหญิง ดูหุ่นมาดแมนสมชาย ตรงข้ามกับท่าทางจริตจักร้าน ที่เกินกว่าหญิงไปหลายขุม และ ไม่จำเป็นต้องรอฟังคำตอบว่าตัวแทนเป็นใคร ร่างนั้นก็พุ่งตรงมาหาเป้าหมายทันควันเหมือนมีเรดาร์จับเหยื่อพร้อมด้วยน้ำเสียงวีดวายตื่นเต้นไม่แบบปิดไม่มิดตายแล้วมีของดีขนาดนี้ไม่บอกกันล่ะไปแอบอยู่ไหนมาคะลูกแบบนี้ไม่ต้องคัดกับภาคอื่นแล้วเจมินนี่ให้ผ่านเป็นตัวแทนคณะได้เลยชนะขาดกันเห็นเจ confirm ก้องภพยิ้มแห้งๆปล่อยให้อีกฝ่ายพลิกตัวเขาไปมาแบบคนอยากสำรวจตรวจตราทั่วทุกตารางนิ้วช่วงจังหวะหนึ่งที่หันหลังไปเขาเหลือบไปเห็นพี่อาทิตย์ตีสีหน้าบื้อพลางยกกล่องข้าวเดินไปกินอีกทางเหมือนไม่อยากอยู่ฟังให้รำคาญหูปล่อยให้พวกเขาคุยธุระกันตามสะดวกซึ่งเอาจริงๆแล้วพอฟังรายละเอียดของการประกวดก็ไม่มีอะไรมากมายแต่เจมินนี่เป็นคนคุยเก่งเลยลากไปคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปได้ยาวจนเห็นว่าโต๊ะที่นั่งคุยกันอยู่เริ่มเปิดไฟไล่ความมืดกันแล้วเลยต้องเบรกให้น้องได้กลับไปพักบ้างโอเคงั้นไว้เดี๋ยวเจ๊จะโทรหานัดวันถ่ายรูปกันอีกทีนะคะน้องก้องภพรอรับโทรศัพท์เจ้ด้วยล่ะพี่ฟางก็เลยแซวว่าโทรเรื่องงานนะคะคุณเพื่อนไม่ใช่โทรคุยเรื่องอื่นเจมินนี่เลยพูดว่าแหม รีบดักคอกันเลยนะคุยแค่เรื่องงานอย่างเดียวจ้ะ ระดับเจ้ได้ยินแค่เสียงอย่างเดียวไม่พอมันต้องเห็นตัวเป็นๆด้วยถึงจะได้อารมณ์ มุกสองแง่สองง่ามที่ถูกปล่อยออกมาเรียกเสียงหัวเราะฮาครืนกันทั้งโต๊ะแต่ก็ต้องเงียบกริบลงทันควันเมื่อได้ยินเสียงบ่นดุเอ่ยปรามพวกคุณหัวเราะอะไรกันเสียงดัง เกรงใจคนอื่นที่ทำงานอยู่ด้วยครับคนที่พูดด้วยท่าทีวางอำนาจแบบนี้จะเป็นใครไปได้นอกจากเฮดวาร์กที่เงียบหายไปตั้งนานแต่คราวนี้เจ้าตัวเดินมาพร้อมกับอารมณ์หงุดหงิดเหมือนไปกินรังแตนมาจากไหนฟางตุนเรียกให้มาตามอ่ะส่วนพวกปีหนึ่งถ้าเสร็จธุระก็กลับไปได้แล้วคำตวาดอย่างไม่ไว้หน้าทำให้วงสนทนาที่เคยคุยกันอยู่สลายตัวโดยฉับพลันก้องภพกับเพื่อนรีบลุกขึ้นเตรียมเดินถอยทัพไปทันทีก่อนจะโดนสั่งทำโทษอะไรอีกทว่ามันคงไม่ทันใจใครบางคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนประโยครั้งตะคอกจากด้านหลังจนคนฟังต้องหยุดกึก ตามคำสั่งหันกลับมามองอีกฝ่ายซึ่งเดินก้าวฉับๆมาหยุดอยู่ตรงหน้าของพวกเขายื่นมือมาข้างหน้าด้วยน้ำเสียงสั่งถูกเจาะจงมาที่ก้องภพถึงจะไม่เข้าใจเหตุผลแต่ก็รู้ว่านี่คงเป็นอีกหนึ่งบทลงโทษไม่แน่ว่าเฮดวากอาจจะอยากสวมบทเป็นครูหาไม้หรืออะไรมาตีมือเขาก็ได้สุดท้ายก้องภพจึงต้องจำใจยื่นมือมาข้างหน้าทั้งสองข้างเตรียมรับการลงทัณฑ์อย่างโหดเหี้ยมหากแต่เฝ้ารอนานแค่ไหนมันกลับไม่มีความเจ็บปวดใดๆปรากฏเพราะสิ่งที่มือของเขาสัมผัสมีแค่เพียง ส้มสี่ลูกเอาไปเพื่อนผมอุตส่าห์เอามาให้รับไว้แล้วก็อย่าลืมสั่งจบอีกฝ่ายก็เดินหันหลังไปหยิบข้าวเพิ่มอีกกล่องแล้วเดินหายไปอย่างรวดเร็วทิ้งเขาไว้กับเพื่อนที่กำลังเรียบเรียงเหตุการณ์ด้วยความมึนงงก่อนจะได้ยินคนข้างตัวถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกที่ไม่ได้มีเรื่องเลวร้ายเฮ้ย ตกใจหมดเลยว่ะนึกว่าจะโดนสั่งให้ทำโทษอะไรอีกก้องภพก็เลยตอบว่า ก้องภพตอบรับเอ็มเพียงแค่นั้นขณะที่ดวงตายังคงมองส้มสี่ลูกในมือซึ่งได้รับจากใครบางคนส้มที่เขาลืมเอาไป ทั้งๆที่จะทำเป็นไม่สนใจก็ได้ แต่ก็ยังเดินเอามาให้ อยู่ๆไม่รู้ทำไมเขากลับนึกถึงคำคำหนึ่ง คนที่เป็นห่วงพวกน้องมากที่สุดอ่ะ ก็คือพี่ว้ากนี่แหละ คนเป็นห่วงเหรอ แค่คิด ใบหน้าคมๆตาดุๆ ปากร้ายๆของเฮดวากอย่างอาทิตย์ก็ลอยขึ้นมาแทน และพอเปรียบเทียบกันแล้ว เขาก็อดไม่ได้ที่จะหลุดขำขึ้นมาเบาๆ เพราะมันไม่ได้มีความเข้ากันกับบุคลิกและท่าทางตอนเอาส้มมาให้เขาเลยสักนิด แม้ว่าจะเป็นแบบนั้น หัวใจของเขากลับรู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาด จนต้องเผลอยิ้มกว้างออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ มันอาจจะเป็นจริงดังว่าถ้าคนที่เป็นห่วงเขามากที่สุด คือคนเดียวกับคนที่ใจร้ายใส่เขามากที่สุด เป็นแบบนี้เขาคงไม่สามารถเอาชนะได้ เพราะเขาคงทำใจเกลียดอีกฝ่ายไม่ลง ตราบใดที่สายตาของเขา ยังรู้สึกเสมอว่า คนใจร้าย ช่างใจร้ายได้ น่ารัก